อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยเหรอ
<laughs> ผมดูแล้วไม่ธรรมดาแล้วแหละ
ฮะ เออ
เนี่ยนี่นี่จะเป็นประตูทางเข้าวัดนะครับเนี่ย อ๋อแต่เข้าออกทางเดียวครับตอนนี้เพราะว่า ทาง ซุ้มประตูทางเข้าใหญ่ข้างหน้ากำลังทำครับ
โอ้ทำอย่างสวยเลย ซุ้มอย่างสวยเลย
ใช่
เออ
เนี่ยอีก เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่วิ่ง ไปจนถึง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมันจะออกเส้นนี้ประมาณอีก ห้าสิบสองโล เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางไปเส้นนี้ครับเนี่ย ต้องผ่าน อ่านี่จะเป็นป้ายหน้าวัดนะครับเนี่ย
อืมป้ายหน้าวัด
ป้ายหน้าวัดเขาทำ ใหญ่
วัดพระพุทธบาทชนแดนหลวงพ่อทบ
พระพุทธบาทชนแดน
ธรรมปัญโย
ครับ ตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
อำเภอพิจิตร
ครับ
นั่นไม่ใช่พิจิตร เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ครับ
พูดผิด
อ่า เนี่ยเราก็ เสร็จจากที่ ไหว้หลวงพ่อทบเสร็จเราก็จะเดินทางต่อ เนี่ยครับจะต้องเดินทางไปเส้นนี้ครับอีกห้าสิบสองโลเพชรบูรณ์ ครับ โอเคเป็นอันว่าเสร็จ
นึกว่าจะเดินมุดออกตรงนี้ได้
ไม่ได้ โอ้ ตอนนี้เขากำลังตัดต้นไม้กำลังทำ ทัศนียภาพใหม่เลยเนี่ย
อืม
แต่ง ผมว่าเขาจะตัดทั้งต้นเลยเนี่ย
เหรอ
แหม
เราตัดต้น
อากาศ กำลังร้อนพอดีเลยช่วงนี้ห้าโมง
วัดมาสะดวก
มาสะดวกเขาจะแยกเขาทรายเข้ามาก็ประมาณยี่ยี่สิบห้าโล
อืม
มาจะมาถึงที่อำเภอชนแดน
เดินทางสะดวกสบาย
ครับเนี่ยแต่ว่า อยากจะพาขึ้นไปดูนะครับอยากจะพาขึ้นไปชมอะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะ ไหวหรือเปล่า
เวลา เวลาเราจะไม่ทันเลย
ครับเวลาก็จะไม่ทันแล้วแต่
พอเราไป
เนี่ยแต่ท่านใดที่อยาก
ไกลไหม ที่ที่ต่อไปมันจะไกลไหม
ฮะ
ที่ต่อไปอ่ะ
ก็ถึงเพชรบูรณ์ก็ห้าสิบโลครับน่ะ
เออ
ครับแล้วเราก็ออกจากเพชรบูรณ์กลับ
เอาไว้คราวหลังก็ได้
ครับ
เอาไว้เขาคอมเมนต์คราวหลัง
เนี่ยครับแต่ถ้าเข้าทางประตูมาก็จะเป็นทางขึ้นนี่แหละครับที่เป็นพุทธบาทอะ
อืม ขึ้นไปรอยพุทธบาทเลย
ครับ
คราวหลังถ้าเขามีคอมเมนต์มาเราค่อยขึ้นไปก็ได้
ครับครับ
อันนี้เราถ่ายบรรยากาศให้ดู
อ่า
บรรยากาศวัดกว้างขวางนะ
กว้างครับ
เออเป็นระเบียบ
เพราะว่าเป็น เพราะว่าอยู่ติดกับเขาเลย
เออเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแถวนู้นเป็นกุฏิเป็นอะไรหมดเลย
ครับ
แถวนี้ก็จะเป็นลานจอดรถกว้างมากจอดรถได้เยอะแยะเลยนะ
อ่า ครับ
เออโอ้ แต่เสียอยู่อย่างก็คือ บริเวณวัดมันจะมีใบไม้เยอะหน่อย
ครับ
เพราะว่าเป็นเขตของป่านะเป็นเขตของภูเขาอะเนาะ
ใช่ฮะ
เขตเขาก็มีต้นไม้เยอะ
อืม แต่วันวันนี้คน มาไหว้พระกันเยอะ
ก็เข้าสู่ในเจ็ดวันอันตรายด้วยอ่ะ คนก็ก็เริ่มมาเที่ยวกัน
อ๋อ เป็นช่วงเทศกาล
อ่าเทศกาล
เดินทางกลับ ส่วนมากจะเป็นรถที่มาจากกรุงเทพ
อ๋อ
กรุงเทพทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
แสดงว่าคนนิยม
น่าจะเป็นทางกลับเดินทางกลับบ้านกัน
ด้านหน้าสร้างร่างไปเปิดไปถ่ายก็ยัง
ถ่ายแล้วครับเนี่ย
ไปแกะเป็นหินอ่อนไหมอ่ะ
ถ่ายแล้วครับ นะข้างล่างก็จะเป็น แกะเป็นพระพุทธชีวประวัติของหลวงพ่อน่ะว่าได้สร้างอะไรไว้ทำอะไรไว้นะ
พระที่เขาตั้งไว้มีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มีเหรออ่าไม่มีก็ไป
เจ๊ทั้งนั้นเลยลุง
เออ
ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเลยนะครับไปเพชรบูรณ์ต่อครับ